ยเกือบหลับแต่กลับมาได้ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยหน้ากูมันแปลกวะวะ
ไม่แปะ
แปลก
ออกบวมๆนิดนึงเฮ้ยเกือบหลับแต่กลับมาได้
ทำไม เอฟ ซี คอมเมนต์เหรอ
ไม่ผมไม่นี่วันนี้สั่งแล้วเหรอพี่ก๊อฟสวัสดีครับ
ไม่เมาครับ
<coughs> ไม่เมาไม่เมา
ผมไม่เมาครับพี่แต่ผมอยากกลับ
ไม่เมา รีบรีบไหมรีบแบบว่ารีบให้หมด ผลิตหน้าหวานเลย พี่จัดทรงนี้นี่เป็นไง นี่ <laughs> โอ้ยโอป้าครับ
อำอ่ะอำแล้วอำแล้ว
เขาถามว่าอ้วกกี่รอบ
สามเนาะ
จำได้ปะ
สอง หน้าเทศบาลรอบหนึ่งแล้วก็หน้าโรงแรมรอบหนึ่ง
เออแล้วก็ในห้องน้ำรอบนึง
จริงเหรอมีในห้องน้ำด้วยเหรอ
เออเออในห้องน้ำรอบ
สามเออนั่นแหละสาม
สามรอบ กำลังจะไป หาอะไรกินครับแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปที่งาน จำชื่องานยังไม่ได้เลย
ห้วยไร่อีลีนา
วัวไล่ วัวไล่อีดีนาครับ
ห้วยไร่เฟสติวัล
วัวไล่ festival เออนี่
พรุ่งนี้เล่นดิ เฮ้ยรองเท้าเปื้อนวะ
พรุ่งนี้วินิกกี้เตะบอลนี่
นอยเลย
โหถ้าของพี่เพื่อนของผมล่ะ ก็แต่ว่านี่มันติดนานนะ
หนังกลับอะ
หนัง หนังครับ กลับกทมหรือหินไม่ได้ขับครับ สวัสดีครับสวัสดีสองร้อยคนนะครับ นายน้อยไปไหนพี่นิกกี้กำลังจะลงมา เราลงมารอก่อน อูมบันสุกก็เมาหมดสภาพเหมือนกันโอ้
ใครหมดสภาพ
พี่อูมไหม ถามดิบอกดิว่าเป็นไง
แม่จ๋า
แม่จ๋า
เป็นแม่จ๋าไปแล้ว
รอดูในคลิปนะ รอดูในคลิป
ไม่คือเมื่อคืนอ่ะปกติผมเป็นคนไม่กินเยอะอยู่แล้ว
อ่า
ไอ้มี่มันจะรู้ว่าผมเป็นคนไม่กินเยอะเพราะว่าผมต้องคอยแบบดูแล
ใช่
คอยแบบ พี่พี่นิกกี้น้องบ่าวเลยดูแลทุกคนไงแต่เมื่อคืนอ่ะผมก็แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ
รีบรีบรีบไปหมดรีบไปจะได้กลับ
เมื่อวานมีหนึ่งกลม
อ่า
เมื่อวานมันเหลือหนึ่งกลม พอหมดหนึ่งกลมปุ๊บผมก็บอกว่าเออเดี๋ยวผมขอซื้อต่ออีกหนึ่งแบนเพราะว่าเผื่อผมจะมากินต่อ กับพี่บัฟ
อ่า
ที่ห้องที่โรงแรมแบบว่ากินเล่นๆกันอ่ะอ่ะกินไม่หมดก็ยังแช่ตู้เย็นได้อะไรเงี้ยเขาก็ไปเอามาอีกแบนนึง
สรุปเป็นไง
ผมก็เลยกินคนเดียวแม่งหมดเลยแบนนึง ก็คือแบบก็เลยเป็นอย่างที่เห็นคือไม่ได้เมาแบบเมาแบบ
<laughs>
เมาแอครับทุกคนแต่ว่าคืออยากกลับอ่ะ คืออยากกลับแล้วก็เลยแบบต้องกินขนาดนั้น
อืมปูนาลงสตอรี่อูม อะไร ล่วงคาจักรยานปูนานี่ใคร
ปูนาไงอุ้ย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 
อ๋ออ๋อเมื่อคืน อ๋อ
คุณได้ไอจีเขาแล้วนี่
อ๋อปูนานะ คนที่บ่าวถ่ายคลิปตัวจริงน่ารักไหมน่ารักครับน่ารักทุกคนเลย
นี่
แต่ผมฟอร์ปูนาไปแล้ว
เมื่อวานผมอยากกลับบ้านมากผมแบบ ผมอยากกลับห้องมากผมก็เลยต้องเป็นมันเลยเป็นภาพที่ทุกคนเห็น
ใช่ครับเฮ้ยแต่เมื่อวานต้องบอกว่ามี
จริง
เอฟ ซี พี่นิกกี้มาจากอะไรนะสระ สระแก้วมาจากสระแก้ว
สระแก้ว
มาจากสักแก้วนะครับตอนเข้าไปไล่ดีน่าน่าจะไม่ได้ไลฟ์ครับเพราะว่าต้องถ่ายคลิปอืมต้องถ่ายคลิป
อยากให้ไลฟ์เปล่าโอนมาห้าร้อย
เอออย่าอะไรป่ะครับ
โอนมาห้าร้อย
โอ้คนมา เลขบัญชีผมเลยครับ
เย้
ฟิลเตอร์หนักมากไม่แสงมันดีตรงเนี้ย
เอางั้นเอาเอาอันนี้ออกก็ได้เอาฟิลเตอร์ออกอะ
กล้อง มันไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์
เพราะผมหลอกกันธรรมชาติ
เออเนี่ยอืมไม่ได้ใส่เลยอืมเนี่ยแสง
เห็นไหมมันหน้าหน้ามันเอาเอาเอาหน้าออกเอาหน้าออก
เฮ้ย อ๋ออ๋อหน้าหน้าอ๋ออ่าอ่าเนี่ยหน้าหน้าออกแล้ว
เออ
เนี่ย เห็นปะแสงมันดีตรงเนี้ย
ปูนา แล้วเอาจริงด้วยบ่าวเอาจริงด้วยปูนา
เอาเอาหน่อยดิ
บ่าวเอาจริงด้วยไงปูนา
เฮ้ยแต่พี่อุ้มเขา กันเองมากนะเมื่อคืน แม่จ๋า
น่าจะ
น้องบ่าวหูดำแล้ว เข้าไปไล่อีหลีน่าตอนไหนก็น่าจะช่วงบ่ายมั้ง ช่วงบ่ายเนาะ
อืม โอนมาพันหนึ่งเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดู
เออเนาะ
ไลฟ์สดโอนมาโอนมาก่อน
แต่บรรยากาศดีมากนะ
ดีโคตรดี
อยู่
อากาศที่นี่เย็น
เย็นมาก
ชอบมากนั่งกินหมูกระทะแล้วไม่ร้อนนะทุกคน
เออนะ
ชอบมาก ผมชอบมากนั่งกินหมูกระทะแล้วไม่ร้อน
อยู่กี่วันอยู่สามวันครับ
พรุ่งนี้กลับครับ
พรุ่งนี้กลับ
พรุ่งนี้เย็นๆ ผมนั่ง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่นิกกี้มีแต่บอล
ใช่ ตากูเป็นอะไรวะ ไม่ตื่นเลย
สวัสดีครับสวัสดีหนึ่งร้อยคนดูครับ
ก็ตั้งก็ตั้งใจว่าสิอดแต่มันก็อดบ่ได้
เกือบหลับแต่กลับมาได้
กูหลับไปแล้วด้วย
เมาเปล่า
ไม่เมาครับ
ใช่ผม
เมื่อคืนไม่เมาเลยแต่เมื่อวาน
ผมก็ไม่เมา
เมื่อคืนไม่เมาจริงถ่ายบ่าวดิผมไม่มาเออมาทุกคนก็หาว่าผมเมาผมบอก
มาเมาวิสุดท้ายอะ
ใช่ผมก็เพิ่งบอกอยู่ว่าคือ
นั่งอยู่ตั้งกี่ชั่วโมงวะ
ไม่รู้
สามสี่ชั่วโมงอะ
ไม่คือประเด็นคือเห็นคนอ้วกนะมะผมอ้วกเองครับแต่นี่เราต้องเราต้องพูดนะเพราะว่าเมื่อคืนอ่ะเรา ผมกินไปอ่าผมก็กินกับตอนแรกอ่ะมันเหลืออยู่ มันเหลืออยู่อ่าประมาณนี้ครึ่งกลม
อ่าครึ่ง
ครึ่งกลมผมก็อ่ะผมก็รีบกลับ
อ่า
ผมก็รีบกลับเพราะว่าผมอยากกลับห้องผมก็กิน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 ให้มันหมดครึ่งกลมพอหมดครึ่งกลมเสร็จปุ๊บ
อืม
เขาก็เอาอีกแบนหนึ่งมาผมก็กินคนเดียวเลยหนึ่งแบน ไอสัตว์จะรั่วเลยเมื่อคืน เพราะผมอยากกลับไง
พ่อหนุ่มเท็ดดี <laughs> พี่แซบ
Please don't you go
จะรั่วครับ ล่วงด้วยครับ
มี มีโรบินสันอีกด้วยพี่หนึ่งกิโล
ล่วงหน้าเทศบาลด้วยครับ
เออกินเลยนิกกี้ไม่ตื่นเลย
เอ้ย
นิกกี้ไม่เสร็จเลยเหรอ
ไม่เป็นไรสบายพี่
นี่ครับเอยังไม่ดับเลย ไม่เป็นไรอะ ชิว เอาเสื้อเปล่าวลิต
เสื้ออะไรครับ เสื้ออะไรครับอ๋อไลฟ์ครับสดไลฟ์ไลฟ์จุดตอกสี่คนดูร้อยห้าสิบอะ
สุดยอดอ่ะ
เชี่ยไอ้บ่าวก็คือ
กินกับพวกพี่ภูมิหนักอยู่แล้ว
กินกับกินแล้วไม่เสียงานก็โอเคขอบคุณครับไม่เสียงานอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ เพราะผมตื่นทั้งคืนเลย
พี่ส้มทีมงานพี่ภูมิ
ชาร์จแบตทั้งคืนเลยเมื่อคืน
จริง
กลัวกลัวว่าแบบ
กลัวพี่
กลัวว่าแบบไม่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 ใช่ชาร์จแบตก็คือชาร์จแบตกล้องไงกลัวว่าแบบ
อ๋อเออใช่
เพราะว่าลืมหยิบแบตมาอีกก้อนนึง
ลืมหยิบแบตมาให้ เขาบอกว่าอะไรพี่ส้มน่ารักครับพี่ส้มน่ารักเสมอครับ
ผม
เสื้อพี่กำลังทำไงเสื้อทีมได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ
อ๋อ
เสื้อโพไซดอนอยากได้มากเลยครับ กลับกี่ทุ่มเมื่อคืนไม่ใช่ทุ่มครับตีสอง
<laughs> ตีสอง
จริงๆอ่ะ จริงๆจะกลับตั้งแต่
เที่ยงคืนเอ้ยขอเออสี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม ตอนแรกจะกลับสี่ทุ่มด้วยซ้ำเมื่อคืนอ่ะ
เออ
เขาไม่ให้กลับ
เขาไม่ให้กลับเออ
เขาไม่กลับเออ เขาบอกว่ามาถึง
ตอนแรกอ่ะหมดสี่ทุ่มใช่ไหม
เออ
มันมันเป็นหนึ่งกลมก่อนนะครับทุกคนหนึ่งกลมหนึ่งกลมพี่บัฟเป็นคนกินกลมแรกแล้วทุกคนจะกลับแล้วสี่ทุ่มนะ
อืม
แล้วทีนี้เขาก็มาอีกกลมหนึ่งก็คือห้าทุ่ม
อ่า
พอห้าทุ่มเที่ยงคืนพวกผมจะกลับแล้วเขาก็มาอีกแบนหนึ่งก็เลยได้กลับตีหนึ่ง
อืม จบไปเมื่อวานประมาณสี่ห้ากลมหกกลมปะ
กลับตีหนึ่งอ่ะ อืม
หนักมาก
ผมจะกลับแบบจะกลับแล้ว
หนักมากใครว่าครับ
ต้องเอาสาวโอไปดวลกับสาวไร้จิตภักดีโอ้ยอย่าเลยครับ
อย่าอย่า
อย่าเลยครับ
เขาเขาหนักครับ ที่นี่เขาหนักจริงครับ
พี่บัฟเขาบอกว่าให้เอาสาวโอโอไปไปสู้กับสาวไร้จิตภักดีบอกอย่าเลย วุ่นวาย เอาสาวโอโอ
อ๋อ
ไปสู้กับไร้จิตภักดี อย่าเลยพี่
ใครหนักสุด
วุ่นวาย
มีมีพี่อูมกับคนนี้ครับหนักสุด
แม่จ๋ากับลูกชาย
<laughs> แม่จ๋ากับลูกชาย
แม่จ๋ากับลูกชาย
เลือดสีอะไรตอนนี้
สีสะเกตอะไร
<laughs> สีเหล้า
สีสีเหลือง สีรีเจนซี่
หนักจริง
ใครอ้วกครับเมื่อวานผมครับผมอ้วกครับ เอามึงอ่ะ
มีคลิปด้วย
มึงกินเหล้าอย่างไรไม่อ้วกกันวะ
มีคลิปหน้าเทศบาลเลยบอกรถตู้จอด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 
จริงพี่บัฟผมแบบเออผมไม่ไหวเลยเมื่อวานอ่ะ
แวะจอดเลย ขนาดให้ซัดน้ำเปล่าไปแล้วนะ
ไม่ต้องต้องห้ามกินน้ำเปล่าเว้ยต้องกินต้องกินในนี่
เจ็ดซัดแล้วก็ดีอ้วก
กินนมอ่ะ
ไม่หงยิงนมยิงแล้วเลยต้องกินพวกน้ำมันล้ม
วาลิตเปิดกล้องในรายได้หรือยังย่างเลยครับเท่าไหร่เท่าไหร่คุณเท่าไหร่
โซดา
เป็นไรครับ
อ้าว
พี่วลิตเจ็ดแปดร้อยใช่ปะ
ใช่
แต่ว่าน้องไดน่าถึงแล้ว
ถึง
ปั้นปั้นจนถึงแล้ว
ส่วนเมื่อวานอ่ะ เมื่อวานอ่ะพี่ถ้าผมไม่กลับผมไม่กินจริง ผมแม่งแบบอยาก
ก็มามาหนักเอาช่วงท้าย
ผมอยากกลับที่ผมอยากกลับให้ผมรีบ
ช่วงก่อนครับ ผมผมก็แบบ โอ้พอแล้ว เดี๋ยวตื่นมาปวดหัวไม่ไหวพรุ่งนี้
เสียงาน
ใช่ แต่ผมกินยังไงก็ไม่แห้งครับ
ใช่
เพราะว่าผมอ้วกไปหมดแล้ว
<laughs>
ซอยจุเมื่อวานเนื้อดีๆอ้วกไปหมดแล้ว
ว่าแต่ แต่ตอนตื่นมาน่าจะได้แบบไอ้ข้าวต้มหรือว่าโจ๊กนะร้อนๆ
นี่มีมาม่าอยู่แต่ไม่ทันมีมาม่าอยู่
จริงอะ ฟิลเตอร์ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะอันเนี้ย
อ่ะงั้นเอาฟิลเตอร์ออก
ไม่มีแล้ว พอดีผมใช้ไอ้นี่ไง iPhone สิบห้า Pro
เสื้อฟ้าเป็นนักแสดงเปล่า
นี่
อำละอันนี้อำละ
อันนี้
เออแต่เหมือน หน้าคุกใสเลย
จริงพี่แสงมันดีไง อำละอันนี้อำอีกอะ
นี่มันสะท้อนโต๊ะด้วย หน้ามันขาว
เป็นครับ
ใช่ครับในหน้าเปิดกล้องได้แล้วเสื้อเสื้อฟ้านี่ไอ้นี่คิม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 มินแจ
คิมอะไร คิมเป็นใจคิมใครคิมเป็นใจนักบอลเหรอ
ไม่รู้อะพูดไปเรื่อย
กินแต่
ไม่มีฟิลเตอร์ดูดินี่นี่ผมไม่ได้ใส่อะอะอะ
ใช่ ประสบการณ์อะไร
อะไร
อ๋อไม่ใช่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มีคอมเมนต์อะไรมั้ย
ไม่มี เมเนี่ย Why love you ดูดูอยู่เนี่ย
อ๋อ เจเหรอนี่เจเหรอ
เจเหรอ
พี่บับมาด้วยเหรอครับใช่ครับพี่บับพี่บับมาด้วย
นี่ไงพี่บับ
สวัสดีครับ
ครับ
พี่บับก็หนักครับ
โคตรหนัก
พี่บับหนักกว่าผมอีกผมจะพูดให้เมื่อคืนอ่ะ แต่มันเห็นแค่ผมไง
<laughs>
ภาพมันเห็นแค่ผมไงแต่จริงๆพี่บับกินหนักมากเมื่อคืนอ่ะ
จริง
พี่บับโคตรเก่งอ่ะ พี่บับโคตร
เรื่อยๆไงไม่กินเยอะ
พี่บับโคตรเก่งอ่ะ
นายนอนฟื้นยังฟื้นแล้ว
มีถ่ายเลย
นี่ไงห้องเขาอยู่เนี่ย เนี่ยห้องเขาเห็นปะแอร์เปิดอยู่นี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 ่ นี่ห้องเรา
ใช่
ห้องเขาอยู่นี่ แม่หัวแม่หัวร้อนอร่อยอุ้ยอร่อยนะเมื่อเมื่อวานอร่อยทุก
แม่ครัวหัวร้อนโห
เออแม่ครัวร้อน
ปลาเผาโคตรอร่อยเลยครับทุกคน
ใช่ แต่ผม
พี่พี่กินกินไม่หยุดอ่ะ
ไอ้นี่ก็อร่อยนะน้
ปลาเผาแล้วแกงเขาอะแกงอะไรนะต้มซิ่งป่ะ
แกงหวาย
แกงหวาน
หวายไก่อะไรไม่รู้
ำน้ำน้ำตกก็อร่อยมาก
เออน้ำตกให้
อืม
คอหมูชิ้นใหญ่มาก
ใช่
คลิปออนเมื่อไหร่ครับไล่ถึงสักที น่าจะอีกสองอาทิตย์ครับ
เร็วๆนี้ เออเร็ว
แต่ว่าน่าจะออนพร้อมพี่ภูมิ
ใช่ครับ
ออนพร้อมพี่ภูมิ
ออนพร้อมพี่ภูมิน่าจะมาอีกสองสามอาทิตย์
ๆใช่ อุ้ยแต่เมื่อวานเมื่อเมื่อวานตอนถ่ายใช้พลังเยอะมากทั้งสองคลิปเลย
สนุกสนุกมาก เหนื่อยที่ผายเมื่อคืนอ่ะ โดยเฉพาะพี่ก้องอ่ะเหนื่อยมาก
พี่ก้องแบบว่าโห
พลังเยอะมาก
พี่ไปกินอะไรมา <laughs> พี่ไปกินอะไรมา วันนี้มีแผนไปไหนบ้างก็เดี๋ยวไปหาข้าวกิน
แล้วก็ไป
อาหารเช้าแล้วก็ไปที่ไร่
ห้วยไร่กีนะ
ใช่เวไลหินา <laughs> อีลีนา <laughs> เสื้อน้ำตาลเป็นนักแสดงด้วยป่ะ
อำละคุณหญิงคือใครอ่ะคุณหญิงเนี่ยคุณหญิงอำอีกแล้ว
เอออันนี้อำนะ
ชอบอำอ่ะ
ไก่เยอะไหมที่ไร่มีไก่นะแต่ว่าอยู่ในไอเนี้ย ในเล้า
อืมอยู่ข้างหลังอ่ะ
อยู่อยู่บ้านอีกบ้านหนึ่งไม่ใช่คนละบ้าน
เอออยู่อีกบ้าน โปเตโต้คอนเนอร์เมื่อไหร่จะมีรถใหม่ครับฮะ
โปรเจอร์คอนเนอร์ไงพีทพัชราเจ้าของ
อ๋อ
ชอบอำอ่ะเที่ยคนในเขาไอ้คนในไลฟ์ชอบอำผมเหมือนพีทพัชราเว้ยพี่
อ๋อ
ชอบอำอ่ะพวกอะ
พีทชอต
พีทพัชร
โอ้แต่ห้องนี้สบายนะเดินออกมาปุ๊บเล่นน้ำ
เราก็ออกมาปุ๊บเราก็โดดได้เลยบ่าวกูดูแล้ว
เราเมาก็แช่น้ำต่อนะ
จริงพี่
มีไอ้นี่ด้วยที่นั่งอ่ะ
เมื่อคืนน่ะดีดีพี่ผมไม่หลุดแบบรู้ว่ามีสระน้ำอ่ะ ผมไม่หลุด
มีห้อง ห้องพี่
น้องบ่าวเดี๋ยว
นี่เหรอนี่ต่อ
เดี๋ยวนี้มีคลิปลงช่องไวรุตลอดนะล่าสุดยิ้มน้องนวย ฝากน้องทำมันด้วยได้ไหมครับ ฝากน้องทำมันด้วยได้ไหมครับ
อะไร
แล้วฝากใครเนี่ยผมเป็นใครเนี่ย
ฝากอะไร เป็นใคร
<laughs> ผมเป็นใครเนี่ย ใช่ครับพี่ก๊อฟดีใจมากครับช่อง Y Love You กับช่อง Fab Moment ครับ ช่วยช่วยพาพี่วริศไปถึงหนึ่งพันหน่อยครับ พี่ชายผม
อุ้ยมีคนส่งมาขอบดอกไม้ต้องสิบดอก
อยาก อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไรโกนาดบางปูนี่
Please don't you go พี่เดจูพี่เดจู ไม่ได้มาครับพี่ภูมิไม่ได้มา
พี่ภูมิไป
เขาส่งทีมงานมาแทนครับพี่ส้มกับพี่ฟิล
ใช่ TikTok คุณชื่ออะไรนะวลิจ้าเอ้ย
ลิจ้า
น้องบ่าว ทักไปไม่อ่านไม่ตอบเลย ผมน่าจะเมินเมาหรือว่าเมินนี่แหละครับ
เมา เฮ้ยคุณเดี๋ยวเมื่อวานคุณเมื่อวานคุณถ่าย
พี่
TikTok คนไอ้นี่เยอะเหรอ
พี่พี่มาพิมพ์ชื่อไอ้นี่เดี๋ยวผมปักหมุดให้เพราะว่ามันปักได้ สองครั้งคืออะไรวะนั้น ไปงานตอนไหนครับ ไปงานตอนไหน ตอนที่ ประมาณบ่ายๆมั้ง
เย้เฮด
กว่าจะถึงงานก็บ่ายสองแล้ว
ฝากไปดูคลิปใน TikTok ด้วยนะครับ เนี่ยวันนี้ต้องลงคลิปใน TikTok บ่อยๆอ๋อกดไปแล้วสองครั้ง มีคลิปหนึ่งไม่ได้ยินอ่ะคลิปที่ถ่ายกับหนูนา มันไม่ได้ยินเสียงเพลงข้างนอก ก็เลยไม่ลง
เดี๋ยวนะกูบอกแล้วดีจุ๊บจุ๊บอ่ะ
เป็นไง
ได้เลยี
จุ๊บจุ๊บด ให้มึงจุ๊บจุ๊บ
คุณมาเม้นก่อนคุณมาเม้นก่อนเร็วเดี๋ยวผมจะปักหมุด รีบไปเดี๋ยวคนเยอะอ่า อ่า นี่เรามีอันนี้ครับเขาเรียกว่าอะไรวะ ที่ เรามี ทางเข้า วี ไอ พี ครับ ต้องขอบคุณพี่ต่ออ่า อี เอ Sport นะครับ นี่คุณเม้นก่อนดิ ติดตามผมด้วยครับ
เดี๋ยววันนี้ต้องลงคลิปบ่อยๆครับอ๋อ
คุณ
ได้ครับเดี๋ยวรอดู
เร็ว เร็วดิ
เดี๋ยวรอดูไปกันตุ๋ยลุยกันต่อ
ตีสองเมาหน้าอำเภอไปกันต่อ
หน้าเทศบาล
เอาหน้าเทศบาล
พวกหน้าเทศบาลเลย
นี่นะครับไปติดตามคุณวลิจ้านะครับปักหมุดให้แล้วนะครับ
โอ้ยทำไมตากูเป็นอย่างนี้วะผมไม่ตื่น
เพิ่งเพิ่งตื่นเนี่ยตามไอ้นี่ไง บวมบวม
ไปกันตุ๋ยลุยกันต่อ
โอ้ยแต่ว่าสกลนครขับรถมันมากครับ
ไม่ได้ขับด้วย
โคตรไกล
ไปแต่ละที่
โอ้แต่ละที่ห่างกัน
ใช้เวลาทั้งนั้น
หกสิบโลเจ็ดสิบโล
หกสิบเจ็ดสิบเออ แต่เหมือนกับไล่พี่ก้องกับไล่พี่อูมอ่ะ ก็ไวนะ ไม่นานนะผมว่า
แต่เราขับกลางคืนไงมันก็เลยใช้ทำเวลา
ใช่
ใช่
ไม่ได้
วลิตเลยสามร้อยคน ไปกดนะครับเมื่อคืนใครขายโชคครับ อามละอันนี้อามละ
อ้ามอีกอะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ อำกันอีกอะ โอ้ยดีจริงไง มีแต่คนชอบนะ
สวัสดีคุณอลิศ
คุณถ่ายกับปูนาเมื่อคืนน่ะ ปูนาถ้าคุณได้
ฮะ
ผมนอนกับพี่บ๊อบข้างล่างก็ได้
อืม
ผมเช่าอยู่ห้องก็ได้อะ
โอ้ย ปูนากลับแล้วดีวันนี้
อุ้ย
เขากลับกันหมดเลยเปล่าเนี่ย
กลับกันหมดเลยดี
ใช่ครับ แป๊บนึงนะ ปักใหม่ก่อนนี่ไปติดตามนะครับอีกเท่าไหร่นะเมื่อกี้สามร้อยคน โอ้ย ของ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 ไดน่า
วลิตน่าจะทำคลิปกับโอมลงบ้าง เออว่ะ เมื่อวานถ้าทำคลิปกับแม่จ๋าเนี่ย คนน่าจะติดตามพันเลย
นี่ยังไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยแม่จ๋าลูกจ๋าแม่จ๋าลูกจ๋า
อืม เมื่อวานลูกจ๋าแม่จ๋าทั้งคืนเลย ที่ชนกันจะตายอยู่แล้วเมื่อคืน
เออ รอดูนะครับมีน่าจะมีแบบว่า behind the scene ในในท้ายคลิป
กดไปแล้วครับสองครั้ง <laughs> ขอบคุณครับแต่ที่หลังไม่ต้อง
<laughs> น้องบ่าวลงคลิป
แต่คนดังๆใช่ครับน้องบ่าวมัน
แต่คนนั้น
สุดยอดครับ
เดี๋ยว
เก่งผมไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ
มีไอ้นี่ด้วยครับมีคลิปหลุดพี่นิกกี้
อืม
<laughs> ที่ที่ไลฟ์พี่กอง
ยับแบบพี่นิกกี้
<laughs> มีคลิปหลุดพี่นิกกี้นะครับ แกสนุกไงสนุกนะแกได้พลังจากพี่ก้องไงตอนนั้น
ไม่ใช่
แกได้พลังจากพี่ก้อง
ไม่ใช่ได้พละ ได้ไอ้
อ๋อได้ไอ้ด้านศก
น้ำองุ่น
ซองเออน้ำองุ่นซอง
ได้น้ำองุ่น
แล้วก็อยู่ขึ้นเถอะ
อืม
คือลานตรงนั้นอะเป็นของเขาเลยอะนี่ <laughs> ไอ้บัฟนะพี่บัฟพี่นิกกี้
ครับผม
ครับผมพี่นิกกี้ถาม
นี่ไง นี่ไงเราอยู่หลังห้องพี่ครับ
ที่ถาม
ตลกที่หายเมื่อคืน มึงจะเอากูนะมึงจะเอากูนะไอ้วลิศมึงจะเอากูนะ
ไอเด็กชายวลิต
มึงจะ มึงจะเอากูนะ
นี่มาแล้ว
เอา
เอาง่ายๆนะ
ลอง search มันมีร้านอะไรบ้าง
ยาวไข่กระทะหรือข้าว
ไข่กระทะก็ได้
ได้ถ้าไข่กระทะก็
ตามก็ได้ได้หมดอยากกินแซ่บๆปะล่ะ
ได้หมดพี่
จะเช้าเลยเหรอ
โรงแรมมีแค่เราสามสี่คน
ไม่มีแขกเลย
มีแขกต่างชาติอยู่
จะออกไปแล้วพี่
รอรถอยู่
รอรถอยู่ครับ
เอารองเท้าแตะปะหรือไม่เอา อยู่ในห้อง ถ้าเอาจะได้เดินขึ้น
ใส่ผ้าใบกัน
โอนมาสามหมื่น พี่นิกกี้ไม่โดดหรอก
<laughs> แล้วแล้วสากแกแบบ
นี่ปวดปวดหัวเลยว่ะ
แม่
มันหน่วง
เด็กชายวลิ
มีดีกรีไง
เด็กชายวลิปวดหัวไหมครับ
พี่กินพี่กินเหล้าขาวไหมพี่เลยปวดหัว
เออแต่ไอ้วันนี้เนี่ยหนักสุดเพราะเมา
ใช่ครับ
พอพอดำตอนหลังไง
ผมอยากกลับแล้วนะพี่
พอเมาก็ชอบมาระบายว่าแบบพี่ดูสิครับไอ้เขาก็คิดว่าผมอะลากคนนู้นคนนี้ครับ ลำบากกูอีกกูต้องโทรหาไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ก็มาดูกูอีกว่าไงครับพี่ กูก็ตกใจ
เขานึกว่าผมไปคุยกับคนอื่นแล้วผมก็อ้าวคุยกับคนอื่นกูนั่งข้างพี่บ๊อบทั้งคืนเลย
ขนาดมาสกลนครยังมีคุยกับคนอื่นเหลือพวกเราอะ
จะรั่วเลยโห
มีแต่น้องบ่าวเจ้าชู้สุด
จริง ปูนาพี่ปูนาเมื่อคืนอ่ะ
เออได้แลกไอจีกับน้องปูนาปะ
ได้ครับ
แลกเหรอได้คุยป่ะกับน้องคุยป่ะ
ฮะไม่ได้คุยผมก็หลับเลยมาถึงก็หลับเลย
รับเลยเหรอ
คนนี้หนักกว่าหลับ <laughs> หลับหลับตั้งแต่ไม่ได้ถอดกับรองเท้าอ่ะ
ไอ้ปั๊บเหรอ
ผมอ่ะ
นี่
อ๋อไอ้วินหนักจริงก็มาสิงโตกูก็เป็นอย่างนี้
ผมอยากกลับแล้วไงพี่เมื่อคืนอ่ะ
ฮะ
ผมอยากกลับแล้วแบบอยากกลับตั้งแต่ห้าทุ่มอ่ะ
เออ
ใช่เลยต้อง
กูอยากนั่งยันเช้าเลย เกรงใจพี่ต่อ
ใช่ใช่แกไม่ต่อ
ทำไมเกรงใจพี่ต่อกูยังนั่งอยู่เลยตอนนี้
เกรงใจพี่ต่อผมรีบกินเลยอ่ะผมรีบ
เออจริงนะไม่แต่
ไอ้สระว่ายน้ำดูน่าว่ายนะ
ใช่
ใช่
ดูดีอ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยว ลงมา
เมื่อคืนผมรีบกินเลย
รถยังไม่มาเลยมึง หรือว่าโทรตามรถเนี่ย
อันนี้เท่าไหร่แล้ว
ครึ่งแล้ว
ครึ่งรถ
สี่สิบแล้ว
ครึ่งแล้ว
รถติดปะ
เอาเบอร์ปะ
เอาเบอร์เอาเบอร์
เอาเบอร์ปะ
น้องบ่าวเราก็ลงมาถ่ายแล้วดูพวก
นี่ไงอยู่
เออถ่ายเล่นๆเผื่อได้สักเทปออนแฮปปี้บอยออนอะไรก็ได้
ได้ครับ
เนาะ
ถ่ายกันเอง
ก็เดี๋ยว GoPro GoPro ออกมาอีกตัวนึง หรือว่าเอากล้องใหญ่เลย
แมนยู week นี้ว่าไงครับแมนยูแมนยู week นี้ว่าไงครับพี่
เจอสเปอร์เหรอ
ใช่ครับ
ชอบสัตว์ปีกว่ะ
ชอบสัตว์ปีก
ตบหมดครับ
<laughs> วันนี้ถ่ายอะไรใช่ครับเดี๋ยวไปไล่จิตภักดีครับ
ไม่ใช่
เฮ้ย
ไม่ใช่
กูไม่ไปแล้วไล่จีบขึ้นดีไอ้
ไล่
<laughs> เดี๋ยวไปอ่า
เหี้ย ไม่ไล่อีหลีน่ะ
ห้วยไร่อีลีน่าครับ
ถ้าไอ้วันนี้เมาอีกคืนนี้มาดูดิ
<laughs>
วันนี้น่าจะต้อง
ต่อ
คือพี่ต่อเขาซื้อเหล้ากินเองฮะที่นั่งกินเองอ่ะ
ว่า ใช่
กินหลังเวที
แล้วตอนที่เบียร์ใบหยกที่ใบหยกกินอะไร
ใช่
ใช่ครับพี่
ที่ที่จัดงานที่เบียร์ใบหยก
เขามีค็อกเทล
ค็อกเทลแต่พวกผมไม่ได้กินพี่
ไม่ได้กิน
ผมไม่ได้กินเพราะว่าทำงานนะครับ พอทำงานเสร็จก็กลับเลยพวกผมอะไม่ไหวพี่เพราะผมวันนั้นไปสิงคโปร์ไปสิงคโปร์ลงเครื่อง
ก็ดึกแล้ว ใช่ไหม แล้วกลับมา
อุ้ยฝากติดตามด้วยครับผมครับฝากติดตามวลิจ้าด้วยครับเดี๋ยวไล่ไล่วลิจ้าก่อน
เสร็จปุ๊บก็มากับพี่นิกกี้เลย
ไหนวะ
ไล่
ไล่ออก
ไล่ปักหมุดเลย
อ้วก
นี่นะครับวลิจ้านะครับ
ไอ้วันนี้ทำพูดว่าไม่ไหวไม่ไหวมันรู้ว่าไอ้ลงไลฟ์
อ่ะ
มันก็จะพูดแบบว่าไม่อยากอยู่เลยไม่อยากกินเลยก็จะชวนกับคนอื่นเลยล่ะ
แม่จ๋าพ่อจ๋า
ดู ดูเปล่าเนี่ยดูเปล่า
แม่จ๋าหนักเลยอะ
จริงพี่
ไม่จ่าไม่จ่า
เขาเมาไปแล้วแล้วแบบเมาแล้วเขาก็แบบตื่นมาอีกรอบนึงอ่ะ
เหรอ
ใช่พี่
เขาฟื้นมาอีกรอบหนึ่งอะ
เขาฟื้นอีกรอบนึง
เขารั่วเลยแม่จ๋ามึงอะ
แม่จ๋าลูกจ๋าทั้งคืนเลยประมาณ จะบ้าเลย
ติดตามนะครับผมครับฝากติดตามด้วยครับ ตัวร้อยหกสิบ
รถตู้มาแล้ว
ตู้มาแล้วครับ
รถตู้มาแล้วนะ
พี่วลิศกระเป๋ากล้องอยู่ไหนเอา
ก็บอกกล้องพี่เป่าไว้ข้างหน้า
เอาไม่เอาโกโปรมาตัวไงถ่ายกับพี่บอย ได้ครับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีโอกาสอ่าตอน สมองเบลอ <laughs> เออเนาะ
จะได้ว่างหรือเปล่าไม่รู้นะ ค่อยไลฟ์ใหม่ฮะ
โอนบอกว่าโอนมาห้าพันเดี๋ยวถ่ายไลฟ์สดให้ดู
อ๋อ
โอนมาห้าพัน
อ่าห้าร้อยผมก็ห้าร้อยผมก็เอาแล้วไปครับบ๊ายบายเจอกันครับ อุบลอะไรผมอยู่ ผมอยู่อุดรเอ้ย <laughs> ผมอยู่ไอ้นี่ แป๊บนึงครับเดี๋ยวเราพาไปดูรถตู้นะครับ อ่า อี เอ Sport อ่าดูแลดีมากครับ นี่ นี่ อี เอ Sport ดูแลดีมากครับ พี่เอา ไปแล้วนะครับ